วันนี้เราจะมาทำเฟรนช์ฟรายยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเฟรนช์ฟรายที่เราจะทำในวันนี้มันจะไม่ใช่เฟรนช์ฟรายธรรมดามันคือเฟรนช์ฟรายราดชีสเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะสามารถทำเฟรนช์ฟรายยักษ์ได้สำเร็จหรือไม่ตอนนี้เราไปดูคลิปกันเลยเดี๋ยวครับเพราะเย็นมือแล้วไปดูกันเลยไป โคตรเย็นเลยเฟรนช์ฟรายยักษ์หนักกี่กิโลไม่รู้เพราะยังไม่ทำไอแม่ย้อยในส่วนของการทำเฟรนช์ฟรายนะครับทุกคนเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยผมจะมาอธิบายการทำเฟรนช์ฟรายง่ายๆก่อนนะครับการทำเฟรนช์ฟรายนะครับไม่ยากมัน มันฝรั่งหรือมันสำปะหลัง มันเป็นมันสำปะหลังปะ
เหรอใช่เหรอแม่
ฝรั่งหรือเปล่ามันฝรั่ง
แต่มันคือมันเหมือนกันมันคือมันครับทุกคนเอาง่ายๆการทำเฟรนช์ฟรายอุปกรณ์น้อยมากครับใช้แค่มันนะครับแค่นี้ครับจบแค่นี้จริงๆเอามาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเฟรนช์ฟรายยักษ์เลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการปอกมันก่อนนี่ครับก็ง่ายๆนะครับแค่ซื้ออันนี้มาครับทุกคนอันนี้ก็จากแบบพวกร้านยี่สิบบาทนะครับแล้วก็เอามาแบบขูดๆลอกๆอันเนี้ยทุกคนให้แบบเปลือกมันออกนะครับเดี๋ยวจะโชว์ step ครับทุกคนนี่ step มัน
ทำไมแกหั่นมันดูขุยๆอย่างเงี้ยพี่เป็ด
ไม่เคยเห็นแม่ค้าขายผลไม้ทำหรอปอกเปลือกมะม่วงอ่ะอันนี้คือผมจำมาจากแม่ค้าขายผลไม้ข้างทางนะครับนี่คือแบบสูตรที่แบบเขาปอกเปลือกมะม่วงนะผมเอามาแบบ adapt เป็นการปอกมันแทนครับทุกคนนี่อึบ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 กินทั้งเปลือกได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมจะกินไม่ได้มันเผายังกินเปลือกได้เลย
ไม่รู้
ใครมีความรู้บอกหน่อยนะครับว่าไอ้มันเนี่ยสามารถกินทั้งเปลือกได้ไหมแต่ในความคิดผมเนี่ยผมคิดว่าสามารถกินได้ครับเพราะว่าเวลาผมแบบไปซื้อพวกแบบมันเผากินกันนะมันก็มีบางครั้งที่เรากินเปลือกเข้าไปนะก็ถ้าเกิดใครเป็นผู้ชำนาญเกี่ยวกับด้านบันนะครับก็รบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าไอ้มันเนี่ยสามารถกินเปลือกได้ไหมนะครับก็จะขอบคุณมากนะครับผมทุกคนโอเคอันที่สองเสร็จแล้วเฮ้ยไม่ยากโอเคครับผมทุกคนหลังจากที่เราปอกมันเสร็จนะครับเราก็จะทำการหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพราะเราต้องเอาไปต้มครับทุกคนแล้วก็เอามาบดพอบดเสร็จปุ๊บเราก็เอาเจ้ามันเนี่ยมาแปลงรูปเป็นแบบแท่งเฟรนช์ฟรายยักษ์ครับทุกคนอันนี้คือขั้นตอนในการทำคร่าวๆนะครับทุกคนแค่นี้เองครับทุกคนไม่ยากโอ้ step หั่นนะเดี๋ยวจะโชว์ step ครับทุกคนดู เอ้ยหั่นตั้งเยอะทำไมเหลือแค่นี้วะขอรอบผมไปดูใน YouTube มาวิธีหั่นแบบซอยๆเด็กๆอย่าทำตามนะครับอันนี้สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านการทำอาหารเท่านั้นถ้าเกิดแบบเป็นเด็กจิ๋วๆแบบเด็กเพิ่งหัดทำอาหารเด็กเพิ่งหัดเดินเนี่ยทำไม่ได้นะอย่าทำตามลวงบาดมือนะครับดูนะครับ เรียบร้อย อึ้งอะเดงงอะเดไม่เคยเห็นที่ไหนเดบูชาพี่กันซะน้องๆบอกแล้วพี่กับโนหนึ่งด้านการทำอาหารอีกรอบใช่ไหมเดี๋ยวดู เฮ้ยเต้ยมันพี่หาย
เฮ้ยหายไปไหน
ทำไมเหลือแค่เนี้ย
มันหายไปไหนไม่แย่จะลืมมอง
เฮ้ยทุกคนมันหายหายไปไหนวะไอ้โจ้ได้ขโมยครับทุกคนไอ้แมวนิสัยไม่ดีมาขโมยมันหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับเพราะว่าพอเราไปต้มเนี่ยมันมันจะเปื่อยครับเราจะได้มาบดง่ายนะครับผมทุกคน
A few moments later.
โอเคครับทุกคนหลังจากเราหั่นเจ้ามันฝรั่งเนี่ยเป็นชิ้นเล็กเสร็จแล้วเราก็จะเอาเจ้ามันเนี่ยมาต้มนะครับทุกคนเพื่อที่จะทำให้มันนิ่มนะครับทุกคนหลังจากนิ่มเนี่ยเราก็จะเอามาบดกันก็ทำให้ดูเลยว่าเป็นยังไงเติมน้ำครับผมทุกคน โอเคครับทุกคนหลังจากนั้นก็แค่รอครับรอให้แบบมันสุกแล้วก็แบบนิ่มๆแล้วเราก็จะมาบดเดี๋ยวตัดภาพไปตอนมันสุกเลยไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยหลังจากผ่านไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเนี่ยมันก็สุกได้ที่แล้วครับผมทุกคนอ่ะก็หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขนมันนะครับมาไว้ในนี้นะครับผมทุกคนน่ากินมากทุกคนกินหอมมากแล้วจริงๆอ่ะ
ได้กลิ่นเฟรนช์ฟรายแล้วโอ้
เออกินเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยอะทุกคน
my god โอ้ my god ที่สุดแล้ว
เฟรนช์ฟรายก็ไม่ได้ทำยากนะจริงๆอะแมคโดนัลล์นะครับหลังจากที่คลิปนี้ on air ไปเนี่ยคุณระวังไว้นะยอดขายคุณตกแน่ผมบอกเลย อ่ะแล้วก็เอาใส่นี่เลยครับผมทุกคนอ่าจากนั้นก็ทำการตำครับทุกคนตำให้แบบมันแบบเหนียวเหนียวเหลวๆอ่ะทุกคน
ธรรมดามากเลยยังไม่ควงบ้างเหรอแม่
step ตำครับดู step ตำครับทุกคน เด็กๆทำตามนะครับ
ได้ยังได้ยัง
อ่ะโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวตำก่อนแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากตำเสร็จเนี่ยมันจะเป็นยังไงตำแป๊บโอเคครับผมทุกคนหลังจากที่เราตำไอ้เจ้ามันเนี่ยเป็นเวลาประมาณสิบกว่าปีนะครับทุกคนตอนนี้มันก็อย่างนี้นะครับสภาพเหลวๆนะครับคล้ายๆมันบดครับทุกคนเนี่ยมันคือมันบดเลยเนี่ยเหมือนมันบดเลยทุกคนเห็นไหมโอเคครับหลังจากนั้นครับผมก็ได้ทำการหานี่มาครับอันนี้ก็เป็นกล่องทั่วไปนะครับก็คือง่ายๆก็คือเราจะเอาเจ้ากล่องเนี่ยมาเป็นแบบเป็นแม่พิมพ์ครับเพื่อที่ทำเฟรนช์ฟรายยักษ์ให้เขาแบบประมาณเนี่ยทุกคนนี่แล้วก็เฟรนช์ฟรายใส่เข้าไปอ่ะแล้วก็อันนี้นะครับอย่าลืมนี้ด้วยอันนี้เป็นกระดาษมันนะทำให้แบบมันไม่ติดกล่องนะครับผมทุกคนอย่าลืมมาปูด้วยเถอะใครทำนะครับอันนี้คือแม่พิมพ์เราครับก็ใส่ลงไปครับเฟรนช์ฟรายมันแม่พิมพ์เราปองแปงยังวะ ไม่มันเราพอปะเนี่ยต้มอีกเหรอ
เราก็แค่ตำเพิ่มแค่นั้นแหละ
ตามอีกเหรอชั่วโมงหนึ่งนะปล่อยให้กินพรุ่งนี้ปะเนี่ย
แล้วต้องไปแช่ตู้เย็นอีกนะไปอีกแปดชั่วโมง <laughs> มันจะเซ็ตตัวแข็งๆเหมือนเฟรนช์ฟราย
อ่ะโอเคทุกคนก็เฟรนช์ฟรายอยู่ในนี้ใช่ไหมเราก็ทำการเกลี่ยครับทุกคนเกลี่ยไปอ่าเห็นไหมนี่ครับง่ายๆครับทุกคนเห็นไหมแล้วก็กดๆครับให้แบบมันแบบอัดแน่นไปด้วยแบบมันนะครับเป็นไงเริ่มเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนี่ครับทุกคนประมาณนี้แล้วหลังจากที่แบบใส่เสร็จนะครับก็เอาเจ้าเนี่ยแม่พิมพ์เราเนี่ยไปใส่ตู้เย็นนะครับช่องฟรีซเป็นเวลาแปดชั่วโมงหรือถ้าจะขยายนานกว่านั้นก็แล้วแต่แต่ว่ามันน้อยไปครับทุกคนถ้าทางเราต้องแบบไปซื้อมันเพิ่มแล้วก็มาต้มอีก
ใช่แล้ว ต้องมาตำใหม่อีกต้มใหม่อีกปอกใหม่
แล้วก็แช่แปดชั่วโมง
ใช่แล้วจ้ะ
ได้ทำพรุ่งนี้
ใช่จ้ะต้องทำเพราะว่าน้องๆอยากดู
อ่ะโอเคครับลุงก็ตามนั้นนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปซื้อมันแล้วก็เอามาทำเพิ่มก่อนถ้าไปตอนพรุ่งนี้เลยแปดชั่วโมงนะ
เออ
ไม่ได้กินวันนี้
ไอ้โยนนี้
งั้นพรุ่งนี้ซื้อชีสมาเลยซื้อชีสเอาโอเคครับลุงก็เจอพรุ่งนี้ครับ
ได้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 
ใจ ตัวเอง
เลยหมดอ่ะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเวลาก็ผ่านไปแล้วมากกว่าแปดชั่วโมงนะครับรวมๆเนี่ยเกือบแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับผมทุกคนก็ตอนนี้นะครับเป็นไฟที่เราแช่แข็งเนี่ยก็ดูครับทุกคนนี่ใหญ่ป่ะใหญ่นะทุกคน
ใหญ่มากแม่
ดูนี่คือมันที่เราแช่ตู้เย็นนะครับทุกคนแล้วก็ผมทำมาสองชิ้นนะครับพอดีว่ามันเหลือนะครับทุกคนก็มีอันใหญ่ใช่ไหมเมื่อกี้แล้วก็มีอีกอันนี้ครับอันนี้เป็นอันเล็กและตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการตั้งกระทะอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเจ้าเฟรนช์ฟรายยักษ์เนี่ยลงทอดเลยดีกว่าครับ เท่บอน้องโคตรเท่ขอเอฟเฟกต์เท่ๆนะไออาร์ตโอเคเปล่า เอามาเป็นพ็อปเอาเป็นพ็อปเรามาเริ่มเอาเฟรนช์ฟรายลงเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราจะลองอันเล็กก่อนนะครับทุกคนพี่ว่ามันกระเด็นแน่เลยวะ
ได้พี่
แน่นอนค่ะวิ่งวิ่ง
คือไม่ไม่คือคือประเด็นคืองี้ทุกคนมันอะเอาไปแช่ช่องฟรีซมาใช่ไหมแล้วแบบมันมีน้ำรุนคือมันแข็งอะนี่ขนาดผมแบบเอาออกมาตากแดดประมาณแบบชั่วโมงกว่าแล้วนะมีชุด พี ซี อาร์ เลยว่าแบบชุดป้องกันชุดอวกาศป้องกัน
โอ้ไม่มีไม่มีแม่ไม่มี
ไม่มีพี่เป็ดเราต้องเป็นโนหนึ่งใน
พี่ บริษัทเราไม่ป้องกันกูเลยเหรอมาครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วเฟรนช์ฟรายยักษ์ครับสาม
สองหนึ่งไป
สองหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยได้ได้เตรียมลงเลยป่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาใหญ่ลงเลย
ต่อไปครับจะเป็นชิ้นหลักนะทุกคนเป็นไฟยักษ์โอ้นี่ใหญ่มากเลยเนี่ย
ใหญ่มาก
แข็งนะทุกคน เชี่ยตีหัวแตกเอาจริงตีหัวแตกเลยลงต่อครับทุกคน
ว้าว
กินดีทรงดีครับทุกคน เอาเลยทุกคนต่อไปครับเราจะเติมรสชาตินะครับผมทุกคนด้วยแบบออริกาโน่นะครับถามว่าต้องใส่ไหมก็แล้วแต่ถ้ากูอยากใส่มีอะไรเปล่าเฮ้ยเริ่มสุกแล้วมาดูใกล้ๆนี่มาดูนี่ทุกคนดูดู ดูใส่ออริกาโน่นะครับอันนี้เป็นสูตรจาก United States นะครับสูตรเนี่ยผมได้มาตั้งแต่สมัยเนี่ยผมแบบเออยังแบบยังวัดยี่สิบ year old นะครับทุกคนเฟรนช์ฟรายทอดต้องใส่ออริกาโน่นะครับ
มันไม่ลงเลยนะ
พี่ว่าอันนี้ไม่ดีว่ะมันใส่ไม่ลงกระทะนี่เลยใส่ไปครับเพื่อเพิ่มกลิ่น ต่อไปครับทุกคนเราทำการปรุงแต่งด้วยเกลือครับเกลือที่ใช้นะครับอันนี้เป็นเกลือจากยอดเขาหิมาลัยนะครับ
เข้าจักรแล้ว
เอาเกลือแกพี่เป็ดเฮ้ยเกลือนี้ไม่ดีแน่เลยใครทำเฟรนช์ฟรายนะครับดูดีๆนะครับทำเฟรนช์ฟรายเนี่ยไม่เหนื่อยแต่ทำแล้วเลอะใครทำระวังนะครับแนะนำว่าไปซื้อแดกดีกว่าครับโอเคทุกคนตอนนี้นะครับข้างนอกเนี่ยค่อนข้างกรอบแล้วแต่ข้างในเนี่ยน่าจะไม่สุกอ่ะเดี๋ยวเราลองลองมาดูแบบอันเล็กก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไง
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
เป็นไฟไหม้นะแม่
ไม่น่าสุกว่ะ กรอบนอกนุ่มในครับทุกคนรู้จักอาเปล่าดูครับทุกคน
โอ้ยน่ากินอ่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้คิดว่าข้างนอกเนี่ยได้แล้ว แต่ข้างในน่าจะยังสำหรับการทำอาหารนะครับมันไม่สำคัญหรอกนะครับว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย แต่มันสำคัญที่
ผมไม่แล้ว
ดูนี่ครับทุกคนอันเล็กน่าได้แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะ
แล้วถือไก่จังอะ โอเค นี่ครับทุกคนนี่คือเฟรนช์ฟรายยักษ์อันแรกของเรานะครับทำการจิ้มนะครับดูว่าข้างในสุกหรือเปล่าเช็คนะครับ กลัวยัง โอเคครับชิ้นนี้เป็นชิ้นทดลองนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมก่อนว่าแบบมันมันนี่หรือยัง
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยได้
สูเพราะว่าเฟรนช์ฟรายจริงๆข้างในก็เป็นอย่างนั้นอะ ร้อนร้อน
โอ้ยโอ้ยโคหมดโคหมด
ได้อยู่ครับทุกคนได้อยู่ที่เรียกว่าได้เลยนะกรอบนอกนุ่มในครับแล้วก็มีความเค็มๆของเกลือคือเราไม่ต้องโรยเพิ่มเลยผมว่าได้แล้ว
อุ้ย
โอ้ perfect
อ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเฟรนช์ฟรายก็ได้ที่นะครับ
ยังไงสู้แม็กได้ไหม
เพราะว่าแม็กเจอปัญหาแล้ว เจ๊งแน่เจ๊งแน่ โอเคผมทุกคนตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วแต่ว่าถ้าเกิดจะกินแบบเนี้ยมันก็ธรรมดาใช่ไหมทุกคนมันก็แบบเป็นแค่แบบเฟรนช์ฟรายใหญ่ๆอันนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราครับจะทำการเอาชีสครับมาราดแบบชีสเยิ้มๆอะไรเงี้ยให้แบบมันดูแบบน่ากินน่ากินอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปละลายชีสก่อนแป๊บนึงโอเคผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการละลายชีสกันนะครับไม่มีอะไรมากครับแค่ตั้งกระทะแล้วก็เอาชีสลงไป เฮ้ยชีสพี่หายไปไหนวะ
แกโรยไม่ลงอ่ะ
ขั้นตอนนี้เราอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าชีสอะถ้าเกิดมันแบบละลายแล้วแบบเราปล่อยไว้นานเนี่ยมันจะแบบจับตัวเป็นก้อนครับทุกคนเราเลยอาจจะแบบต้องเร็วนิดนึงนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ดูชีสทุกคนเริ่มละลายแล้วนะดู
หอมมาก
อย่าเด้อ
เด็กๆอย่าทำตามนะครับอันนี้พี่ฝึกมาดู
เฮ้ยเชื่อมั่นในตัวเธอ
เออสิ
พี่อ่ะ
ที่สุดแล้ว
เฮ้ย
เชฟป้อมก็ทำไม่ได้มิชลินห้าดาวก็อย่าหวัง
แอคหน่อยละกัน ไม่มาเลยนะครับ
ไม่โอ้โหเก่งอ่ะ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงก็ต้องมีกันบ้างแต่คอมเมนต์ด่ากันล่ะโอเคครับทุกคนผมคิดว่าตอนนี้ชีสเริ่มได้ที่แล้วครับทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเอาชีสเนี่ยไปราดเฟรนช์ฟรายกันเลยดีกว่าและตอนนี้ก็ได้เวลาฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาพบกับสิ่งมหัศจรรย์อันดับสิบสี่ของโลกนะครับทุกคนขอทุกคนพบกับเมนูอภิมหึมามหาโคตระใหญ่มากใหญ่ไม่รู้จะใหญ่เท่าไหร่เป็นไฟราดชีสกันทุกคนถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับทุกคนเอฟเฟกต์ดิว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 ติวติวติวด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 ิวชีสน้อยจังอะกินไงวะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเมนูอภิมหึมามหาโคตระใหญ่มากใหญ่ไม่รู้จะว่ายังไงเป็นไฟราดที่เราก็เสร็จแล้วครับผมทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า
โอ้ลีลาอย่างเลย
เมื่อไหร่ผู้ที่กินอาหารกันเหรอเขากินนี่มันไม่ละไม เหมือนจะไม่สุก เค็มกำลังดีว่ะ
เริ่มเลย
มาครับทุกคนลองชิมมันครับ เด็กๆจำไว้นะครับเวลากินอะไรเปล่าด้วยไม่งั้นปากจะพองเหมือนพี่ รสชาติอะคล้ายเป็นไฟอยู่แต่ว่าข้างในยังสุกไม่ค่อยดีว่ะเดี๋ยวขอซัดคำหนึ่ง อันนี้อร่อยมากนี่คือเฟรนช์ฟรายเลยครับผมทุกคน อันนี้อร่อยเค็มกำลังดี
อ่ะอยากกิน
อยากกินเหรอมาลอง
อยากกิน
ลอง นี่ครับทุกคนคนนี้นะครับคือน้องอาร์ตนะครับผู้เชี่ยวชาญอาหารในวงเล่านะครับผมทุกคนคือทุกครั้งที่มีวงเล่าเขาจะคือเชฟที่คอยทำอาหารให้คนกินที่นี่ให้น้องเลยเป็นไฟยักษ์
มันยกขึ้นหรือเปล่าพี่
ยกขึ้นมึงไม่เชื่อฝีมือกูเหรอ
เอาเชื่อผม
เป็นไฟกูทำไมจะยกไม่ขึ้นวะ
โอ้ย
มันเป็นอะไรเฟรนช์ฟรายก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยเอาเท่านี้แล้วอ่ะเฟรนช์ฟราย
อันนี้คือเฟรนช์ฟราย ผมว่าไม่น่าใช่นะตอนนี้เมื่อกี้มันยังเหมือนเฟรนช์ฟรายนะแต่ตอนนี้ไม่น่าใช่ละ
ไอ้เหี้ยได้แต่ภาพ
แดกเป็นรอบเลย
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้กูคิดวะอ่ะลองกินอ่ะมึงอยากกินอะไรกินเลยเอารสชาติพอรสชาติไม่เอาภาพลักษณ์ขอแบบเปรียบเทียบรสชาติเฟรนช์ฟรายเรา กับเฟรนช์ฟรายแมคโดนัลล์ เป็นไง
ยังไงอาร์ต
น่าจะอร่อยนะ
โอเค เยี่ยม
เด็กมันอร่อยจนพูดไม่ออกครับทุกคน เด็กเขาไม่โกหกหรอกเมื่อกี้เห็นสีหน้าป่ะสีหน้าแห่งความอร่อยไม่เชื่อใช่ป่ะไอเบสมามาชิมมาชิมเดี๋ยวรอดูสีหน้าแห่งความอร่อยครับทุกคน
ที่ทำอะไร
เฟรนช์ฟรายยักษ์
อะไรบอกว่ามันคือเฟรนช์ฟราย
นี่ไง เป็นแท่งนี่ไงเป็นแท่งเฟรนช์ฟรายเห็นป่ะเฮ้ย เมื่อสองนาทีแล้วมันยังดูเป็นไฟเลย อ่ะมึงลองมึงลองชิมลองชิมเอาแค่นี้พอแล้วกันอ่ะ อร่อย
อร่อยไหมเบฟ
อ่า
เออนั่นแหละกินเข้าไป
เฮ้ยอร่อยจริงดูกินเพิ่มครับ
พี่กินกับผม
เอางี้ขอแค่รสชาติไม่เอาแบบความผิวสัมผัสเลยนะสู้แม็กได้ปะ
รสชาติสู้แม็กได้ไหม
ขอแบบตรงๆเลยไม่ต้องกลัวฟ้องเดี๋ยวกูจ่ายให้
ผมบอกเลยอีกไกล
หมายถึงแม็ก
เรามาอีกไกล
ทุกคนครับอย่าไปเชื่ออะไรมากนะครับคือจริงๆมันอร่อยแต่ว่าเด็กๆเขาแบบทำยูทูบมาแล้วไงเขารู้เขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบบอกอร่อยเฉยๆอะไรเงี้ยคลิปมันจะไม่สนุกอ่ะเด็กใหม่ดิเดี๋ยวนี้เลยครับเด็กฝึกงานยังไม่มีประสบการณ์ใน YouTube เขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยมักจะไม่โกหก
ตรงไหนก็ได้คะ
เอาเลย
เรื่องไม่ถูกเลยอ่ะ
ชอบกินเฟรนช์ฟรายป่ะ
ชอบ
กินเยอะๆ อ่ะดูครับสีหน้าของความอร่อย
ยังไงน้องแนนอร่อยไหม
อร่อยบอกอร่อย
เออนี่คือ
เย็น
เป็นไหมครับทุกคนเด็กมันไม่พูดโกหกมันอร่อยอร่อยจนตัวเย็นเห็นป่ะเด็กมันบอกเออเอามาของเธอเนี่ยต้องอันนี้เลยเธอ
ใช่
เธอมันใหญ่ไป โอ้อร่อย
ยัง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 
เฮ้ย เฮ้ยมันขูดฟันเขาเป็นไปอะไรขูดฟันมาเธอ
อ่ะลองลองนี้ลองนี้ เอาแค่รสชาติบอกขอรสชาติ
อร่อย
อร่อยบอกอร่อยเธอ
อร่อยมาก
มาหาเชฟ
อร่อย
เป็นไงครับทุกคนบอกแล้วมันอร่อยจริงนะครับเอาไปได้แล้วเพื่อนอ่ะครับทุกคนก็สรุปนะครับเอาจริงสำหรับการทำเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยเอาแค่เรื่องรสชาตินะรสชาติเนี่ยผมมองว่าไม่แย่นะครับทุกคนแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะเราทำใหญ่ข้างในมันไม่ค่อยสุกครับมันแบบแอบเย็นๆนะยิ่งแบบตรงกลางมันยิ่งเย็นครับทุกคนแต่ว่ารอบนอกเนี่ยผมมองว่าไม่แย่อ่ะเข้ารวนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากไปทำตามเนี่ยก็ทำได้นะครับเพราะว่ามันอร่อยอร่อยจริง แต่ท้องเสียไม่รับผิดชอบนะแล้วก็ถ้าเกิดใครทำตามนะครับก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าทำตามพี่เนี่ยมันอร่อยหรือเปล่าผมบอกกันนะครับว่าเมนูนี้อภิมือมามหาโอตระใหญ่มากใหญ่ที่สุดเฟรนช์ฟรายราดชีสนี้จะต้องได้ไปออกรายการอายุน้อยร้อยล้าน
ที่สุดแล้ว
แอคหน่อยหลังการแต่รายการไม่ต้องทักมานะครับเพราะผมไม่ว่างผมมีอีกหลายเมนูที่ต้องทำแล้วสำหรับเมนูต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรเนี่ยรอดูนะครับเพราะยังคิดไม่ออกว่าทำอะไรสำหรับวันนี้ไม่เอามาจะแค่ไหนส่วนต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย อืมเฟรนช์ฟรายก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โลกไตถามหา